สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ShakeHoonมานอกสถานที่กันอีกแล้วนะคะวันนี้เรามาที่บริษัทที่เป็นผู้นำทางด้านของวิศวกรรมออกแบบแล้วก็ระบบ SI ค่ะนั่นก็คือบริษัท AMR เอเชียจำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น AMR นะคะที่เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์มาเป็นระยะเวลา 3 เดือนกว่าๆแล้วค่ะวันนี้เราจะมาอัปเดตกันว่าหลังจากเข้าตลาดนั้นได้มีการนำเงินของการระดมทุนเนี่ยมาวางในโปรเจกต์บรรลุเป้าหมายสำเร็จมากน้อยขนาดไหนรวมถึงแผนปีหน้าปี 2565 ค่ะเรื่องของโปรเจกต์ Big เลยนะคะเกี่ยวกับ Digital Twin มันมีนัยยะมีความสำคัญอย่างไรกับการดำเนินธุรกิจของ AMR เราจะไปร่วมพูดคุยกับทางผู้บริหารคุณมารุต ศิริโกกรรมการผู้จัดการบริษัท AMR เอเซียจำกัดมหาชนกันค่ะ คุณมารุตสวัสดีค่ะ อยากให้คุณมารุตได้อัปเดตเกี่ยวกับธุรกิจของเราค่ะเป็นยังไงกันบ้างเบื้องต้นให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันก่อนค่ะ
ครับก็หลังจากที่เรา เข้าตลาดตั้งแต่เดือนสิงหาครับ ก็ เราก็เริ่มดำเนินธุรกิจอย่างที่เราตั้งใจไว้นะครับก็ได้งานมาพอสมควรนะครับจาก quarter ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้งานเพิ่ม backlog จากของเดิมมาอีก300กว่าล้านนะครับ แล้วก็คาดการณ์ว่าปลายปีนี้ เราน่าจะได้เพิ่มมาอีกประมาณ700รวมแล้วก็น่าจะเป็นไปตามแผนที่เราคิดไว้ก็คือ backlog อยู่ประมาณ 2,000
ค่ะ
นะครับในปีนี้ครับ
Backlog 2,000 ล้านบาทในปีนี้นะคะจะเข้าไป
ครับ
book ในช่วงไหนของปี 65 ค่ะ
ก็จริงๆก็จะเป็นตลอดทั้งปีนะฮะอาจจะบางอันเนี่ยก็เลยไปที่ ปี 66 ด้วยนะครับประมาณกลางปีครับ
ค่ะ ธุรกิจของเรา AMR เอเชียนะคะเราก็จะมีทั้งธุรกิจเกี่ยวกับวิศวกรรมออกแบบแล้วก็ธุรกิจของ SI เล่ากันมากับวิศวกรรมออกแบบค่ะว่าตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเราทำอะไรบ้างคะ
จริงๆเราเป็นนักพัฒนาเรื่องนวัตกรรม
ค่ะ
โดยเฉพาะ ด้านเทคโนโลยีนะครับที่เกี่ยวกับด้านคอมพิวเตอร์ด้านเกี่ยวกับระบบควบคุมระบบสื่อสารนะครับเราก็เอาความรู้พวกนี้มาประยุกต์ใช้กับกิจกรรมของเรา ก็ถ้าเป็นที่รู้จักกันก็คือเรื่องของการทำระบบเดินรถไฟฟ้า
ค่ะ
นะครับเราก็ใช้ความรู้เดิมๆที่เราทำ หรือแม้แต่งานเดิมๆที่เราทำอย่างเช่นเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องน้ำนะครับในลุ่มแม่น้ำหรือในเมืองต่างๆนะครับ
ค่ะ
รวมถึงเรากำลังทำเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการอาคาร เราเรียกว่าเป็น Smart Building ครับ
ค่ะก็มีทั้งบนบกนะคะบนไฟฟ้านี่เป็นระบบรางเลยนะคะที่เราดูแลนะคะ
ครับ ครับ
ในน้ำแล้วก็จัดการนะคะ
ครับ
ดูแลเรื่องของ Smart City อาคารแล้วก็จัดการได้เช่นเดียวกันทีนี้มาดูกันในส่วนของ SI กันบ้างค่ะคุณผู้ชมที่อาจจะไม่ได้เป็นสาย IT จ๋าเนี่ยอยากจะรู้ว่า movement ความเคลื่อนไหวในธุรกิจด้าน SI ของเราเนี่ยเราทำยังไงบ้างคะ
ก็ จริงๆในณวันนี้คำว่า
อืม
SI เนี่ยอาจจะเป็นคำทั่วๆไป
ค่ะ
นะครับบางคนก็แยกไม่ออกระหว่างการเป็นผู้ออกแบบ
อ๋อ
กับการเป็นผู้รับเหมานะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้ว SI ในความหมายของเราเนี่ยเราพูดถึงการนำเทคโนโลยีกับนวัตกรรม มาร่วมใช้งานนะครับ
อืม
เราก็กำลัง ทำเรื่องของคำว่า Digital Twin นะครับก็คือการพัฒนาเรื่องของอาคารที่เป็นอาคารอัจฉริยะเนี่ย ทำอย่างไรให้คนที่ควบคุมอาคารหรือควบคุมระบบต่างๆเนี่ย มีความรู้สึกว่า machine ที่เราไปควบคุมเนี่ยกับสิ่งที่เราเห็นในจอหรือในเห็นในระบบของเราเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกันนะครับ
อืม
เราเรียกว่าเป็น Digital Twin ก็คือคู่แฝด
ค่ะ
ของความที่เป็นตัวตนจริงก็คือ physical นะครับกับสิ่งที่เป็นเรื่องของดิจิทัล
อืม
นะครับตอนนี้เรากำลังล้ำเข้าไปสู่จุดนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็ไปทำเรื่องนี้ให้กับโครงการที่เราเคยทำของอาคารบริหารจัดการกับ ศูนย์ซ่อมของรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยาย
อา
เราทำเสร็จไปแล้ว2อาคาร
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ยังพยายามจะขยายธุรกิจพวกนี้ออกไปนะครับ
อืม อืมค่ะอันนี้ถือว่าเป็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในระบบของ
ครับ
SI เพราะว่าเราก็มีทั้งในส่วนของเทคโนโลยีกับนวัตกรรมหรือว่า Innovation ที่ต้อง merge ให้ภาพมันตรงกันแล้วก็ความต้องการของลูกค้าโดยเฉพาะทางภาครัฐเอกชนก็คือตรงกันด้วยนะคะกับระบบ
ครับ
SI นี้นะคะ
คือเวลาบางทีเราพูดเรื่องคำว่า SI เนี่ย
อืม
สมัยก่อนเนี่ยเราพูดว่าเราจะทำนู่นทำนี่
ค่ะใช่
เป็นเหมือนต้องจับต้องได้
อา
แต่วันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว มันคงไม่ได้แค่จับต้องได้อย่างเดียวมันจะต้องมี การเอาข้อมูลบางส่วนเนี่ยอยู่ในโลกของดิจิทัลด้วย
อืม
นะครับเราก็เลยเน้นคำว่า Digital Twin
ค่ะ
โดยเฉพาะในปีหน้าเนี่ย เรากำลังจะ launch เรื่องของแนวคิดนี้กับวิธีการอันนี้เข้าสู่ตลาดครับ
อาโอเคค่ะแล้วทีนี้ เวตน้ำหนักสัดส่วนรายได้ของวิศวกรรมออกแบบกับงานทางด้านของ Digital Twin เนี่ยค่ะเราแบ่งยังไงบ้างคะถ้าเทียบกันแบบ100%เราแบ่งด้านนี้กี่เปอร์เซ็นต์ด้านนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เรากำลังถ่ายโอนจากธุรกิจที่เป็นยุคที่2มาสู่ยุคที่
อา
3นะครับก็ต้องบอกว่าในปีหน้าเนี่ยคงอยู่ประมาณ 70% หรือ 80% เนี่ยยังอยู่ในโลกของที่เป็นโลกเดิมๆเราก็จะกำลังจะ
อาค่ะ
migrate 20% เนี่ยเข้ามาสู่คำว่า Digital Twin
อ๋อ
แล้วมันก็จะล้ำออกไปในปี 66 67 นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นสัดส่วนรายได้ของ Digital Twin มันก็จะเพิ่มสัดส่วนขึ้นมาเรื่อยๆจากตอนนี้มันจะ 20แต่ว่าปี66
ใช่ครับ
67มันก็จะขยายเป็นทีละ30-40%ซึ่งก็อยู่ในภาพอนาคต
คือในอนาคตเนี่ยเราคงแบ่งแยกไม่ได้
อา
ระหว่างโลกที่เป็นโลกจริง
ค่ะ
กับโลกเสมือน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น เหมือนกับที่ ใน Facebook กำลังเปลี่ยนตัวเองมาเป็นเขาว่า Metaverse อะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ทำนองเดียวกัน
อ๋อ
ตอนนี้ในโลกของเราเนี่ยเราคงไม่ไปถึงขั้นโลกของการจินตนาการ
อืม
เรากำลังเป็นโลกที่จับต้องได้และไปสู่ในยุคที่เราควบคุมด้วยดิจิทัล
ค่ะ
เราเลยเรียกว่าเป็น Digital Twin
อา
นะครับเพราะทุกอย่างมันจะต้องมาด้วยกันตลอด
อืม
นะครับ มันสัดส่วนมันก็จะเริ่มมากขึ้นมากขึ้น
อืม
ในการที่เข้ามาสู่เกี่ยวข้องกับเรื่องการทำงานครับ
ค่ะ เปลี่ยนผ่านแบบค่อยเป็นค่อยไปให้ทางผู้บริโภครวมถึงลูกค้าของเราค่อยๆซึมซับกับใน part ของ Physical ที่ค่อยๆเปลี่ยนผ่านมาเป็นใน part ของตัว Digital Twin
เราคงไม่บอกว่าเปลี่ยนผ่าน
อืม
ค่อยๆนะ
ค่อยๆขยับ
เพราะโลกมันไปเร็ว
ค่ะ
ก็เราคิดว่าปีหน้าเนี่ยเราต้องเล่นแรงกับเรื่องนี้
อืม
นะครับ แล้วก็พอปีต่อไปเนี่ยมันปี 66 เนี่ยมันจะต้องเกิดแบบอยู่คู่กันไปเลย
อ้อ
เพราะฉะนั้นเราคงไม่รอเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ในปีหน้าเนี่ยเราต้องเต็มที่กับมันแล้ว
อืม
นะครับ จริงๆเราก็เขาเรียกเตรียมการหรือซ่องสุมคนของเราเนี่ยเพื่อทำเรื่องนี้มาพอสมควรแล้วนะครับ ปีหน้าเราจะเปิดตัวเต็มที่ครับ
ปีหน้า 65 เราจะเปิดตัวทันทีนะคะ
ครับ
เรื่องของการลงทุนใน part นี้ค่ะเมื่อสักครู่ได้เกริ่นไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของคนศักยภาพของบุคลากรก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ผลเกี่ยวกับการดำเนินงานแล้วก็งานด้านนี้เนี่ยมันประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นเราลงทุนตรงนี้ยังไงบ้างคะกี่ล้านบาทมองโปรเจกต์ตรงนี้ยังไง
ครับ ก็จริงๆเราเตรียมเงินไว้จากการที่เราทำ filing หรือว่าเราเข้าตลาดมาเนี่ย
ค่ะ อืม
ประมาณ 50 ล้านบาทเป็นเรื่อง R&D
อา
เพราะเราก็ใช้เงินส่วนนี้นะครับมาทำเรื่องพวกนี้อย่างเต็มที่
อืม
นะครับเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนถ่ายนวัตกรรมกับเทคโนโลยีจากคำที่เป็น เรื่องของโลกที่เป็นความจริงมาเป็นโลกความจริงบวกเสมือน
อืม
ครับอนาคตเนี่ยเราจะต้องเริ่มคุยกับพวกกลุ่มที่เป็นสตาร์ทอัพคนรุ่นใหม่นะครับในการที่จะต้องมารวม ธุรกิจของเขากับเรายังไงนะครับเราเห็นตลาดเราเห็นโอกาส
อืม
ขณะที่สตาร์ทอัพเนี่ยเขามีแนวคิดมีเทคโนโลยี เรากำลังคุยกับคนกลุ่มนี้เหมือนกันครับ
อืมค่ะปี 65 เราก็ถือว่าจะต้องชัดเจนให้ทุกๆคนได้รู้จัก AMR เอเชียมากยิ่งขึ้นในมุมของ Digital Twin นะคะ
ใช่ครับ
เมื่อสักครู่เราคุยกันเกี่ยวกับงบประมาณในการลงทุนเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ไปแล้วผู้บริหารมองไงเกี่ยวกับเรื่องของการ Break Even จุดคุ้มทุนที่เราจะกลับมาใน part ของ Digital Twin นี้คะ
ก็จริงๆเราใช้เงินอย่างเหมาะสม
ค่ะ
เราก็คิดว่าการที่เรามีโปรเจกต์อยู่แล้วแล้วเราจะลงเงินลงไปเนี่ยนะครับมันก็เป็นอะไรที่เราอาจจะ
อืม
return กลับมาได้เร็ว
อืม
แต่การที่จะทำกำไรได้มากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับการที่เราไปทำเข้าใจกับตลาดแล้ว
ค่ะ
นะครับเราก็ยังมีความเชื่อว่าเรากำลังให้ความรู้หรือว่าโชว์ให้ตลาดเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของยุคใหม่จริงๆ
อืม
จากที่เราเห็นก็คือว่า ในโลกเก่าๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการเอาระบบควบคุม แบบง่ายๆแล้วก็ไปใช้อยู่นะครับจากที่เราไปมีประสบการณ์ในการไปทำเรื่องแรกให้กับรถไฟฟ้านะครับก็จะเห็นว่า
ค่ะ
คนในวงการรถไฟฟ้าเนี่ย ยอมรับแล้วก็เห็นว่ามันมีโอกาสแล้วก็เป็นประโยชน์จริงๆ
อืม
กับเขานะครับในการที่จะทำงานเราก็เห็นแล้วว่าไอ้สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันถูกใช้จริงแล้วก็มีประโยชน์จริงครับ
อืม ค่ะ ก็โปรเจกต์ที่เราคิดมันก็ออกดอกออกผลมาให้กับทางผู้บริโภครวมถึงลูกค้าของเราได้เห็นกันแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นกันด้วยนะคะ
ครับ ครับ แล้วปีหน้าเราก็จะขยายสู่ตลาดใหญ่
อา
ครับ
โอเคค่ะ
ที่เป็นวงกว้างมากขึ้น
ค่ะ ที่ผ่านมาหลังจากที่เราเข้าตลาดมาช่วง 3 เดือนนี้นะคะ Key Success ของเราเนี่ยเรื่องแรกก็คือเราได้นำบริษัทเข้าไปตลาดอย่างเรียบร้อยสำเร็จแล้วนะคะ Key Success อื่นๆที่ทำให้เราเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นในผู้นำของวิศวกรรมออกแบบแล้วก็ระบบ
ครับ ครับ
SI เนี่ยมองว่าเป็นเรื่องไหนบ้างคะ
ก็เราเองยังยืนหยัดในคอธุรกิจเรานะครับเรื่องของการออกแบบระบบที่นำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ ให้กับโครงการของรัฐ โครงการของเอกชนนะครับรวมถึงเรื่องของระบบรถไฟฟ้านะครับวันนี้ก็ เรามีความร่วมมือกับ พันธมิตรนะครับเรื่องโดยเฉพาะเรื่องรถไฟฟ้าเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเป็นองค์กรขนาดใหญ่ข้ามชาติ
อืม
ก็มานั่งคุยกับเราในการที่จะเปลี่ยนถ่ายหรือว่าพัฒนาเรื่องของระบบรถไฟฟ้าเนี่ยให้กับประเทศไทยนะครับซึ่งยังมีโครงการที่ต่อเนื่องไป
อืม
อีกระยะหนึ่งนะครับ
อืม
ก็เรากำลังพูดถึงเงินหลักแสนล้าน
ค่ะ
หลัก หลายแสนล้านนะครับเราก็มองว่าการที่เราไปทำอย่างนี้อย่างไรก็ตามเราต้องมีส่วนแบ่งในนั้นนะครับในฐานะที่เราเองเนี่ยถือว่าเป็นบริษัทไทยที่อยู่ในวงการนี้แล้วก็เป็นผู้นำของตลาดครับ
อืม ค่ะ อาค่ะงั้นก็หมายความว่า Key Success เราทั้งเรื่องของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะการที่เราจะเป็นผู้นำในมุมของ
ครับ
Digital Twin ด้วยนะคะทีนี้ part ของการร่วมมือกันเพราะว่าเนี่ยในช่วง Seasonal ปลายปีมันก็จะมีงานประมูลเยอะมากๆเลยค่ะอัปเดตงานให้เราฟังหน่อยนะคะว่างานประมูลที่เราจะเข้าไปชิงเค้กรวมถึงในการโปรเจกต์ต่างๆที่เราต้องมีการ
ครับ
M&A หรือว่าจะไปร่วมมือกับทางไป X กับใครเงี้ยมีอะไรมาอัปเดตให้เราทราบไหมคะ
ก็ จริงๆเราก็คงไปทำเรื่อง ที่เราถนัดอยู่แล้ว
ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องการเอาสายไฟ ลงดินนะครับซึ่งก็เป็นโครงการระดับ100
อืม
ล้านนะครับ
ค่ะ
เรื่องของระบบสื่อสารคมนาคม หรือว่างานเกี่ยวกับระบบควบคุมซึ่งเป็นงานรัฐเนี่ยอันนี้เราก็ทำอยู่
อืม
นะครับ ในส่วนที่เป็นเรื่องของรถไฟฟ้าเนี่ยเราก็รอการเปิดประมูล นะครับเราก็
ค่ะ
อย่างน้อยเราก็ได้งานเกี่ยวกับสายชมพูเหลืองที่ทำอยู่ก็มีการเพิ่มงานมาเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
เนื่องจากว่าเขาต้องการเร่งงานแล้วก็เราเองก็ พูดง่ายๆเป็นที่ยอมรับในการที่จะทำให้เกิดเรื่องพวกนี้ได้ครับ
อา ค่ะ
ก็ยังเป็นงานที่ถือว่าเป็นเรื่องของงานเดิมๆ
อืม
นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยเรากำลังพูดถึงโลกใหม่ก็คือคำว่า
อา
Digital Twin ซึ่งปีหน้าเราจะออกเรื่องนั้นครับ
ค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวขอทราบเกี่ยวกับ part ปัจจุบันก่อน คุณมารุตช่วยไล่โปรเจกต์ที่ นักลงทุนได้ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าเราไปคว้างานหรือว่ากำลังทำโปรเจกต์อะไรเกี่ยวกับรถไฟฟ้าสายสีอะไรบ้างคะในปัจจุบัน
ก็ ถ้าพูดถึงเฉพาะเรื่องรถไฟฟ้าเนี่ยวันนี้เราก็ได้เรื่องของสายชมพูเหลือง
ค่ะ อืม
ซึ่งกำลังทำอยู่
ค่ะ
มากขึ้นนะครับ
อืม
เราก็ได้งานเกี่ยวกับเรื่องของระบบ Building Management Building Automation
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นเรื่องของการทำเรื่องระบบอาคาร ของสถานีกับศูนย์ซ่อม
ค่ะ
นะครับเราก็ทำเรื่องเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของตัว Power Rail หรือตัวจ่ายไฟให้กับรถไฟฟ้าสายชมพูเหลือง
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของรถไฟฟ้า
อืม
นะครับ ในส่วนที่ เรื่องของเกี่ยวกับงานราชการนะครับเราก็กำลังทำเรื่องเกี่ยวกับ ระบบที่เป็นเรื่องของการควบคุมน้ำนะครับเรื่องของอะไรที่เป็นงานเดิมๆที่เราทำอยู่แล้วขยายงานเพิ่มขึ้นนะครับเราก็เตรียมที่จะเสนองานเรื่องเกี่ยวกับการซ่อมบำรุง
อืม ค่ะ
รถไฟฟ้าสายชมพูเหลือง
อืม
ซึ่งก็รออยู่นะครับ เราก็กำลังมองถึงขั้นที่ว่าจะไปเป็นผู้ operate และ maintenance รถไฟฟ้านะครับ ในบางสายอยู่ครับ
อืมอ๋อนี่เป็นการอัปเดตล่าสุดนะคะที่ในมุมของวิศวกรรมออกแบบรวมถึงระบบ
ครับ
SI ของเราด้วยนะคะ
ครับครับ
ประเมินคาดการณ์ค่ะรายได้กำไรผลการดำเนินงานในปีนี้ค่ะคาดการณ์เป็นไงบ้างคะ
ก็น่าจะเป็นไปตาม projection ที่เราเคยพูดไว้นะครับ
ค่ะ
ก็ไม่น่าจะเบี่ยงเบนจากนั้นครับ
อืมไม่เบี่ยงเบนจากที่เคยให้ข่าวกันเอาไว้นะคะแล้วปีหน้าล่ะคะเพราะว่าก็มีเรื่องของการที่เราต้องเปิดตัวยิ่งใหญ่เกี่ยวกับ
ครับครับ
Digital Twin ให้กับนักลงทุนได้ทราบเพิ่มมากขึ้นด้วยคาดการณ์ยังไงบ้างคะ
ก็ จริงๆปีหน้าเนี่ยเรามีแผน 2-3 แผน
อืม
เรื่องแรกคือเรากำลังเข้าไปสู่ธุรกิจพลังงาน
ค่ะ
สะอาดโดยเฉพาะเรื่องของโซล่าโอเคมันอาจจะเป็นเรื่องที่ เราพูดว่ามันก็มีคนทำเยอะแยะแล้วนะครับแต่จากที่เรา
อืม
วิเคราะห์แล้วก็ดูเรื่องตลาดเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันมีโอกาสอีกเยอะในการที่จะเข้าไปนะครับ
อืม
ประกอบกับเรากำลังวางแผนทำเรื่องของคำว่า Smart City
ค่ะ
ไอ้คำว่า Smart City เนี่ยมันก็จะมีเรื่องพวกนี้อยู่ 7-8 เรื่อง เช่นเรื่องของ environment เรื่องของพลังงานเรื่องของการเดินทางเรื่องของความปลอดภัยอะไรพวกนี้นะครับ
อืมค่ะ
เราก็มองว่าเรื่องของพลังงานเนี่ยหรือว่าไอ้เรื่องพลังงานสะอาดเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้อง
อืม
นะครับเราก็กำลังเข้าไปทำเรื่องนี้แต่สิ่งที่เราไปทำเนี่ยเรากำลังคุยกับเมือง แต่ละเมืองว่าถ้าอยากทำ Smart City เนี่ยต้องคำนึงเรื่องนี้ทั้งหมด
อ๋อ
แล้วเราจะมีส่วนเข้าไปร่วมยังไง ครับ
อ๋อค่ะอันนี้เราอยู่ในกระบวนการของ knowledge อยู่ด้วยเปล่าคะ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือให้ความรู้กับเขาไปเรื่อยๆในเรื่องของ Smart City อืม
เราให้ความรู้เข้ามาหลายปีแล้ว
อืม
นะครับตอนนี้ปีหน้าเนี่ยมันจะเป็นปีที่ทุกคนเข้าใจแล้วว่า Smart City เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนในเมืองยังไง
อืม
โดยเฉพาะ เมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยวหรือเมืองที่ต้องการเรื่องสุขภาพ
ค่ะ อา
นะครับ
โอเคนี่ก็เน้นเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ครับแล้วก็นอกจากพลังงานสะอาดเนี่ยเราก็ไปทำเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องของระบบเขาเรียกว่า รักษาความปลอดภัยหรือดูแลเมือง
อืม ค่ะ
ก็คือระบบ Surveillance นะครับซึ่งพวกนี้มันก็คือเอากล้องหรือเอาระบบต่างๆเนี่ย
อืม
ซึ่งมันฉลาดขึ้นเนื่องจากว่าเราเรียกว่าเป็นกล้องที่มี AI แล้วก็สามารถดูได้ว่าคนนี้รูปร่างอย่างไงเป็นชื่ออะไรหรือรถทะเบียนอันนี้เป็นทะเบียนที่แบ็คลิสต์หรือเปล่าหรือถูกขโมยมาหรือเปล่า
ค่ะ อา
อะไรพวกนี้ครับซึ่งก็เป็นนวัตกรรมที่เกี่ยวกับคำว่า Smart City
ค่ะ
นะครับเรากำลังเอาเรื่องพวกนี้มารวมกันและเป็น solution เดียวให้กับลูกค้า หรือว่าหน่วยงานที่เป็นเมืองต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยเรากำลังจับประเด็นเรื่องของคำว่า wellness
อืม
เพราะว่าถ้าเราไปดูเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ย มันมีอยู่2เรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพคือคำว่า healthcare กับ wellness
ค่ะ
healthcare เนี่ยพูดถึงเงินหลักหมื่นล้านต่อปีที่เป็นรายได้หรือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในปี
อา
แต่พอคำว่า wellness เนี่ย เราพูดถึงเงินหลักแสนล้าน 3-4 แสนล้านต่อปีเพราะมันลงตั้งแต่
ค่ะ
ผู้ประกอบการที่เป็นโรงแรมหรือนักท่องเที่ยวรวมถึงรากหญ้าก็คือหมอนวดที่เป็นอยู่ตามบ้านเนี่ยก็คือ wellness แบบนึง
ค่ะ อืม
นะครับก็จะบอกว่าเรากำลังทำแพลตฟอร์มพวกนี้ร่วมกับ partner เรา นะครับ
อืม
ในการที่จะ merge เรื่องพวกนี้เข้ามาสู่คำว่าโหมดของคำว่า Smart City
ค่ะ
เพราะสุดท้าย Smart City เนี่ยจะประกอบด้วยเมืองที่ทำให้คนอยู่ดีกินดี
อืม
มีเศรษฐกิจที่ดีสุขภาพดี
ค่ะ
เดินทางสะดวกครับ
อ๋อโอเคนี่วันนี้ได้มาคุยกับคุณมารุตนี่ก็ถือว่าได้เห็นภาพที่ลงลึกแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับคำว่า Smart City นะคะเพราะฉะนั้นสรุปสั้นๆเลยว่าในปีหน้าค่ะระวางตัวเองสถานะของตัวเองนะคะเป็นผู้นำทางด้านไหนบ้างเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้
ครับ
follow แล้วก็ติดตามเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจของทาง AMR เอเชียค่ะ
เราคงแบ่งออกเป็น2ส่วนนะฮะ ส่วนที่เป็นเรื่องเดิมๆ
อืม
ก็คือสิ่งที่เราทำได้อยู่แล้วแล้วก็เป็นที่ยอมรับอยู่แล้วเช่นเรื่องของรถไฟฟ้า
ค่ะ
เรื่องของระบบสื่อสารเรื่องระบบควบคุมน้ำอะไรพวกนี้นะครับ
อืม ค่ะ
หรือการดูแลเมือง แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเรากำลังเอาพวกนี้มาเป็นนวัตกรรมใหม่ โดยเอาเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์เรื่องระบบ control ต่างๆเนี่ยเข้ามา integrate ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับแล้วจะเกิดคำว่า Smart City หรือไปทำเรื่องเกี่ยวกับอาคารอัจฉริยะ หรือเรื่องเกี่ยวกับพลังงาน แล้วมันก็จะเกิดคำว่า Digital Twin ในความหมายของเราครับ
อืมโอเคค่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่ผู้บริหารได้มองสถานะ position ตัวเองนะคะในตลาดนี้นะคะอยากให้ทิ้งท้ายฝากอะไรกับนักลงทุนค่ะที่ก็มองว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่มีการเจริญเติบโตมี
ครับ
growth อย่างชัดเจนในแต่ละปีแต่ละปีความต้องการ demand supply ก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะฝากอะไรถึงนักลงทุนที่ติดตามแล้วก็อยากเห็น growth อนาคตของ AMR เอเชียที่อยู่ในตลาดนี้แล้วก็เติบโตมากยิ่งขึ้นในแต่ละปีแต่ละปีค่ะ
ก็จริงๆ AMR เอเชียเนี่ยเรา มีประสบการณ์หรือในอดีตเนี่ยเราเคยเป็นผู้นำด้านเกี่ยวกับนวัตกรรม แล้วก็การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีมาตลอด
ค่ะ
เราเป็นกลุ่มคนกลุ่มแรก ที่ทำเรื่องของ ระบบควบคุมน้ำระบบ CCTV ในเมือง ระบบของรถไฟฟ้านะครับเป็นกลุ่มแรกของประเทศ
อืม
เรากำลังจะกระโดดจากจุดนี้ไปอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องของคำว่าโลกดิจิทัลนะครับเราก็ยังมีความเชื่อว่าด้วยประสบการณ์ที่เรามีด้วย
ค่ะ
เขาเรียก record ที่เรามีนะครับเรากำลังจะนำAMR เอเชียเนี่ย จากจุดที่เป็นโลกเขาเรียกเป็นโลกที่2ก็คือเรื่องของ physical มาสู่โลกของการ combine ระหว่างคำว่า ดิจิทัลกับ physical ก็คือโลกความจริงกับโลกเสมือนนะครับ
อืม ค่ะ
เราก็ยังเชื่อว่าอันนี้จะเป็นการเติบโตของ AMR เอเชียในอนาคตนะครับ
โอเคค่ะได้ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากคุณมารุตมากเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยอัปเดตเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงที่เหลือของปีแล้วก็ในปี 2565 กันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ